สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางหุ้นเยอรมันครับ ประจำวันพุธที่ สิบสอง นะครับ สำหรับเยอรมัน สาม รอบที่ผ่านมาเด่นมาทุกรอบนะ วันจันทร์พิกัดเด้งบนล่าง วันจันทร์พิกัดเด้งบนล่าง เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ วันจันทร์ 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 อ๋อ ใช่ วันจันทร์พิกัดเด้งบนล่าง วันอังคารเจาะบนล่าง เมื่อวานนี้เจาะอีกครับ หกสี่สี่หก เนาะ ก็สามรอบที่ผ่านมาเจาะไปสามเด้งนะครับ <laughs> และเด่นมาทุกวัน จะเด่นตัวรองตัวหลักมาทุกวันครับ ลุ้นกันต่อไว้ว่า วันที่สี่จะเป็นเช่นไรเนาะ ก็ฝากไว้ครับ ใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ พอดีช่วงนี้พอดีเปิดมวยด้วย หันไปนองมองดูมวย <laughs> ศึกเพชรอะไรเพชรยินดี <laughs> เออเปิดที่ แปดหกสี่เก้าศูนย์ นะครับ เยอรมัน แปดหกสี่เก้าศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ของประทานโทษ เปิดที่ลบ สองหนึ่งสามห้าหนึ่ง อ่า สองหนึ่งสามห้าหนึ่ง วันนี้เด่นสุด แปด ครับ ขารุ่นขาวิ่งจัด แปด ครับ ขารุ่นขาวิ่งจัด แปด หนึ่งแปดสี่หก อ่า สองแปดสามหก เจ็ดแปด แปดหก ร้อยมัดหกครับ ก็จะเป็น หกหนึ่งแปด หกสองแปด หกเจ็ดแปด หกสี่หก หกสี่สี่ หกสามหก หกสามสาม หกแปดหก หกแปดแปด ครับ ได้ประมาณนี้สำหรับหุ้นเยอรมันเนาะ ก็เยอรมันจะค้างที่ เอาเยอรมันปิดเลยแล้วกัน สี่ทุ่ม สี่ทุ่มห้าสิบครับ สี่ทุ่มห้าสิบโดยประมาณครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวเจอกันที่ดาวโจนส์นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับผม